สวัสดีครับทุกคนผม sSalmon นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Dead by Daylight นะครับ เดี๋ยวนะทำไมในคลิปผมพูดว่า Dead by Daylight แต่ที่จริงชื่อเกมมันชื่อว่า Dead by Daylight นะครับทุกคน และซึ่งวันนี้เราอยู่กัน3คนนะครับ มีผมพี่เต้ โอม คลิปนี้จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ
เจอเอา
เออเฮ้ยโอม มึงอยู่โกอะ
เฮ้ย เหี้ยมันเล่นยังไงวะเกมเหี้ยเนี่ย
เฮ้ย มี อันนี้คืออะไรอ่ะ
เข้าเลย
นี่เขาจะ เฮ้ย
ไม่ไอ้อันเนี้ยมันสามารถนี่ไอเองสามารถเปิดกล้องดูมันได้นะ
ใช่เหรอ เฮ้ยไอ้โอ้
เอ้า
เออ
โห เอ้ยเครื่องระเบิดไม่พักเลยอ่ะ ไอ้
ไอ้พวกนี้ทำอะไรกันวะ
พวกไม่ฝึกเลย
แม่งเอ้ยไม่สามัคคีเลยพวกเนี้ย
รีบปั่นไฟเร็ว
ปั่นอยู่เนาะ พูดมากนะ
เฮ้ย ทีนี้เก่งอยู่นะ
คุณไรสัตว์
โอ้ยเหี้ยโทษ
อย่าเป็นเหมือนตาที่แล้ววะ
แต่ได้มัวแต่มองจอ เฮ้ยพี่เต้โดนนุ่มไปแล้ว โอ้ no
เออ
มันมาเลงเราต่อแน่
มันจะมาแขวนสาวขาวอะ
โอ้ชีไอ้เหี้ยแม่งแขวนแล้วตู้ระเบิดไอ้
อุ้ย
เหี้ยมันแขวนแล้วเครื่องระเบิดพี่เต้มันไปทางไหน
เฮ้ย
อยู่อ่ะโอนปะ
นี่ไงจุกจุกหลบ เฮ้ยจุกจุกหลบจุกหลบเอาเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยจุกหลบจริงว่ะ
คือมันโอม
พี่เต้ฮิวตัวเองได้
เฮ้ยจ้าอ้ออ้ออ้อ
มัน ไปไหนแล้ว
อยู่ข้างล่างไหมเฮ้ย
โอ้ โอ้โอ้
ใจเย็นดิใจเย็น เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย เฮ้ยพี่โทษโทษ โอเค โอเค เดี๋ยวไปช่วย เอลกูมาช่วยแล้ว
ไม่จริงๆอ่ะเราไม่ต้องรีบช่วยเสมอไปก็ได้น้อง
มามามา มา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 ไอ้กูหิวให้ไอ้
ฮิวเลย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 
อุ้ยจะเสร็จแล้วเสร็จแล้วอะ
อันนี้กูอันนี้เสร็จแล้วเนาะกูหิวให้ก่อน
เห็นไหมกูบอกแล้วไอ้ อันนี้อะไรรูทของเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โดนเหรอ
โอ้ยเราเดินเข้าประตูมันได้ด้วยเหรอเฮ้ยเหี้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
นี่ไงจุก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 
ใช่เหรอ
โอ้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 
อ่าโดนจับเลย
แถวนี้ไม่มีเครื่องเลยอ่ะ
เฮ้ย
จูไปก่อนนะผมจูไปก่อน ไอสัตว์นี่
โดนกูแอบตู้น้อง
มันอยู่ไหนอะโอมอยู่กับมึงเหรอ
อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
อ๋ออยู่เพื่อนแล้วเครื่องอยู่ไหน เฮ้ยเครื่องอยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงแล้ว
พี่อยู่เหรอ
เครื่องอยู่ตรงนี้
มันอยู่แถวนี้นะเฮ้ยใครโทรมาวะ
อยู่ไปเลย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 โดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
แป๊บนึง
อุ้ยชิบหายแล้ว
โอเค เพื่อนก็เพื่อนขี้กลัวจัด
โอ้
เฮ้ยเพื่อนต้อง <laughs> ไอ้น้องไม่เป็นไร โอมโอมโอมมึงไปช่วยพี่แกได้ปะ
ไปอยู่มึงเหรอ
เอออยู่กู เฮ้ย
เพื่อนเพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้ว
โอเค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 
ไม่รอปั่นไปเลยปั่นไปเลย
และถ้ามีคนมาบอกคุณว่าขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรผ่อซีหม้อสองห่อใส่ไข่เนี่ยคุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะ
ไอ้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
โอ้โอ้
เฮ้ยโง่เอ้ย
กูโดนนะโอ้
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ยเพื่อนมาช่วยกูเพื่อนมาช่วยกู
ไง
อุ้ยเจอกงยา
แต่มันฮิวได้ไม่เต็ม
เฮ้ยสัตว์เฮ้ยนาย นี่ เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนแม่งปั่นเครื่องไปครึ่งกว่าแล้วนะ
ก็เครื่องนั้นเสร็จเครื่องนี้เสร็จก็ครบแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเฮ้ย
เอวโดนเหรอ เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
ตัวไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยโดนบูลลี่ไอ้สัตว์โดนบูลลี่
สวัสดีครับฟู
โทษนะคะปากเหม็นมากเลยค่ะ
ไอ้โดนบูลลี่
ใช่เหรอ
มันบูลลี่
โดนจับไปเฉยโดนจับไปเฉย
ไอ้ที่ แม่งเลยพูดซะกูตกใจหมดเลย จะเดินมาทางนี้ จะเดินมาทางนี้
พี่
โอ้ยแบบนี้ทั้งวันยังต้อง
แกไม่รอดแน่
อุ้ย
โอ้ย
โอ้โหไปโอ้ไป โอ้ไป
ไปแล้วลงได้ลงได้
มาแล้วพี่
โอมหนีไปโอมหนีไป โอมโอมโอม
ไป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 
เอาไว้ลาดไป
เดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วย น่าจะตามโอมไปมั้งตาม
ไม่น่า
เกลือ แต่ตัวนี้เกลือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยง้างอะไรง้างอะไรง้างอะไร
ปามีดได้ด้วย
มาขวา
เอ้าไอ้มันกดไม่ได้ spacebar อย่างกากเลยเกม
เดี๋ยวผมโยน
หาปั้นนะ
โอ้กูเต้
เพื่อนไทยเลย
แตก
เกมกาก
ตรงนี้พี่เริ่มก่อน โอ้พี่มันทุ่มพังไปแบบโอ้โหเหี้ยมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลยแบบร้านเกม
อยู่ของผมพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เลยแบบร้านเกม
ย อยู่ของผมพี่ เฮ้ยตรงนี้ ปิดผมปิดโอ้ เฮ้ยกูโชคดีเพื่อนโอมโชคดี โอ้โชคดีโอม
อันนี้มึงทำอะไร
โชคดีโอม
อันนี้มึงทำอะไรของมึงอันนี้มึงทำอะไร
เพลินไปหน่อยไว้
ตาย
ลูกอีกตัวทีนึงแม่งอยู่ข้างหลังกูแล้วไอ้เหี้ย อีกคนนึงโดนไล่ขวานปักกลางหลัง
เอ้าเพื่อนโดน โอ้โหไอชิบ
ใช่พี่
เลยออกเลย
หายแล้วไม่รอดนะออกต้องออกเลย
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนแม่งจุกเอ้ย อ้าวร้อยโดนขวานปักหลัง
อยู่ไหนวะนะ ตรงไหนของโลกวะโอ้โหอยู่
ตาย
ไกลไกลไกล
นู่น
โอ้ช่วยไม่ทันหรอก
โอ้ยเหี้ยพี่ต้องออกวะช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้เฟสสุดท้ายแล้วเพื่อน
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ แม่งปล่อยจอยเลยอ่ะเพื่อน เพื่อนปล่อยจอยแล้ว
ออกออกออก
เพื่อนบอกกู
แน่